อุ้ย โอ้โห คันหลุดมือเลย
Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving.
ครับวันนี้เอาเหยื่อใหม่มา test นะครับ กะปอมBนะครับผม นี่ ครับมีขาสองข้างครับแล้วก็มีหางด้วยตัวเบ็ด สอง โอ นะครับ เป็นงานปลาช่อนนะครับเดี๋ยวลองดู ลองดู action กันครับ น้ำหนักแปดกรัมนะครับเดี๋ยวลองดู ดูโดนเลยไม้เดียวเลย โอ้ โอ้ ไม้เดียวเลยครับ โอ้ นี่ครับ เดี๋ยวก่อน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  เนี่ยครับ กะปอมBนะครับอ๋อ ตีไม้เดียวเลยนะครับตัวนี้ ดูครับทรงเหยื่อเขานะครับจะคล้ายธรรมชาตินะครับ action ตีน้ำปั๊บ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 นะครับ คล้ายธรรมชาติมาก ไม้เดียวรู้เรื่องครับกะปอมBนะครับผม เหยื่อใหม่จากค่ายซ้ำนะครับ โอเค สุดยอดจริงๆครับผมกะปอมBนะครับ หาติดกระเป๋าไว้เลยครับ action ดีมาก สุดยอดครับ อุ้ย โอ้โห คันหลุดมือเลย โอ้ โอ้ ตัวไม่ใหญ่นะครับแต่ว่า ผมปิดเบรกแน่นนะครับ ปิดเบรกแน่นเกินแล้วก็มันหมกเข้าไปในหญ้านะครับ งัดเต็มที่หลุดมือเลยคัน <laughs> นะครับ อ่ากระปอมบีนะครับ งัดทะลุเลย คันหลุดมือด้วย อ่า ไซส์เล็กไซส์ใหญ่โดนหมดนะครับเนี่ยครับ อ่าหางของเขาจะ หางจะพิ้วแล้วมีขาตีน้ำด้วยนะครับ อ่าตัวเล็กๆนะครับเหยื่อตัวเล็กๆเหมาะมากๆกับ อ่าปลาช่อนนะครับ อ่า ครับผม กระปอมบีครับเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ งานปลาช่อนนี้ปลากัดแบบไม่ระแวงเลย สุดยอดครับโอ้ พังแล้วมั้งลอกหลุด โอเคครับเดี๋ยวลองตัวนี้นะครับกระปอมบี เหยื่อใหม่จากค่ายจำนะครับ นี่ ครับผม กัดลูกปลาแต่ไม่กัดเหยื่อ โดนแล้วครับโดนแล้ว โอ้โห ไซส์สวยเลยครับผม กัดกระปอมบีนะครับเหยื่อตัวใหม่นะครับ ผมว่าแล้วขยับไปขยับมาไม่รอด นะครับ ครับ อุ้ย <laughs> เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ไม่อยากใช้ chipper นะครับเพราะว่าปลามันตาย อ่ะ นี่ครับ กระปอมบีนะครับเหยื่อใหม่จากค่ายจำนะครับ ตัวนี้จะมีขานะครับ ตัวนี้จะมีขาสองข้างนะครับแล้วก็มีหางด้วยนะครับผม หางจะพิ้วนะครับคล้ายธรรมชาติมากๆเลย กัดจนได้ครับผม นี่ครับกระปอมบีเหยื่อใหม่จากค่ายจำนะครับใบน้ำเป็นหนึ่งนะครับผมตัวเบ็ดทางเดียวนะครับอ่าตัวเบ็ดทางเดียว สองโอ ครับผม โอเค ฝากผลงานด้วยครับ กับหมายท้องนาปลาช่อนไซส์สวยๆเลย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวโชว์อีกรอบก่อน กระปอมบีนะครับ นี่ กระปอมบี สุดยอดครับ ครับผม กระปอมบีนะครับ
โอ้ยภาคยำมึงเอ้ย เว้ย
โอ้ ตีไม่กี่ไม้ครับ กระปอมบีนะครับผม
ยัง
นะครับ สีเขียวนะครับผม ทะลุเลยครับ
อาจารย์
ครับผมสภาพหมายก็คือหมายท้องนานะครับมีไม่กี่ไม้เลยครับ กระปอมบีนะครับในนี้ผมเอามาเทสนะครับเหยื่อใหม่จากค่ายซ้ำนะครับผม จะมีขาสองข้างนะครับแล้วก็มีหางนะครับตีน้ำ ดุกดิกดิกนะครับคล้ายธรรมชาติมากเลย โอเคครับผมกระปอมบีเหยื่อใหม่จากค่ายจำนะครับตัวเบ็ด สองโอ นะครับผม ทางเดียว สุดยอดครับ
Cause I'll only say it once, I'm gonna show you all the path. If you want it bad, I'm gonna show you where it's at. Yeah, how you can get it back. Yeah, cause I ain't never done, I'll be number one. Working hella hard until I get just what I want, yeah. Rises like the sun, yeah, fatal like a gun. Shooters gonna shoot and I'm gonna shoot until I fall, yeah. Always do it on my own, so I gotta.